สวัสดีครับวันนี้พามาดูวิธีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตัวนี้ครับ อากาศหนาวเย็นแบบนี้ตื่นเช้ามาได้อาบน้ำอุ่นๆก็จะสบายตัวครับ มาดูกันเลยครับ อันนี้เป็นเครื่องน้ำอุ่น มือสองครับ ต่อมาเลยครับ ตอนสองสองได้
ต้องงอเขาหมดแล้วพี่
หัวเขาได้ถุงเนี่ย
สี่หุ่นอ่ะ
มีแค่นั้นเลย
ปกติ
มีสวิตช์เปิดปิดสามารถดึงออกมาเลยครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็เปิดฝาเลย นี่ครับ ติดเข้าผนังเลย มามาดูกัน ไม่รู้เจาะได้ป่ะครับมันเป็นอินบ็อกซ์ มาร์คเสร็จ แล้วก็ใช้สว่านเจาะตามที่รูที่เรา mark เลยครับไม่รู้จะเจาะได้เปล่านะครับเพราะว่า มันเป็นอิฐบล็อกครับ จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่อยู่เราก็ต้องหาแบบใหม่ ได้ครับได้ได้ได้ พอตอกปูนเสร็จแล้วก็ นี่เลย ตอกพุกพลาสติกเข้าไปเบอร์เจ็ด
ที่ใช้อะไรบ้างไม่ใช่เนาะ
อืม มันยกนี้ก็หน่อย
ไปเลย
ยกตรงนี้หน่อย
ได้เลยครับ
หาอะไรมาลองมองไม่เห็น ยืนยืนหน่อย ไม่ถึงอ่ะตัวบนอ่ะ
แล้วผมจะถึงไหม
ก็ถึงหาอะไรมาลองยืนก็ได้เออมองเห็นไหม ไม่เห็น ไม่เห็นครับนอนนอน
พอ
เอาไหมเอาอีกแล้วเอา
พอ ยังใส่ไม่หมด
รวมไว้ข้างล่างเลยสี่รู ถ้าได้แค่สามก็พอถ้าตรงแค่สามพวกหรือสี่ไม่ตรงไม่เป็นไร
ตรง
ผมว่า
ตรงหมดทุกอัน
โอ้โหเจาะแม่นปานนั้นเลย อย่ากระจับวางครับท่านผู้ชม นี่เป็นการติด เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับพอแล้วออกมาทำเอง
ไปละแต่ผมไปนู่นได้จ่อยปะ
ไม่แล้ว
ได้เลยครับ อ่ะห้องนี้จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
จะได้เอา
อันนี้มึงใส่ยัง
อ่ะ
ยาสะดืออ่างนี่ไงอ่างนั้นน่ะยังไม่ใส่เขาซื้อมายัง
มา
เย็บเสร็จครับเดี๋ยวตัดต่อสายเข้า ไม่ยากครับสำหรับงานติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นง่ายนิดเดียวเลยครับผม นี่ก็ ใส่สายฝักบัว แล้วก็สายน้ำเข้า
ช่างเล็ก
ครับ นี่คือยางสีดำ หาไว้
บ้า
เอาสแปรก่อน
อะไร
ปิดฝาก่อน
ฝาปิด
เสร็จแล้วปิดฝาครับ ปิดด้วยน็อตตัวล่าง แล้วก็สวิตช์เปิดปิด ใส่เข้าไป นี่ครับปิดเปิด เปิดเข้าไปสุดๆแล้วก็ปิดเสร็จงาน สำหรับการ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นก็ง่ายแค่นี้เองครับ อันนี้คือสาย เข้า ปั๊บเสร็จไม่ต้องเอากุญแจขันครับเอามือหมุนก็พอแล้วนะ ถ้ากุญแจขันแล้วมันจะแตกครับ นี่ครับ นี่คือน้ำอุ่น สายเข้าสายออกสายออกเป็นฝักบัว สายเข้าจากวาล์วฝักบัว สำเร็จเสร็จงานครับ เหลือแต่ไฟ ก็คงเป็นหน้าที่ของช่างไฟต่อไปครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม สำหรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นในฤดูหนาวก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เห็นคำเตือนไหมครับ ทุกครั้งที่ติดตั้งจะต้องมีสายดินนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ